ลองกดดู stat ดิพวกคาร์ลอสพวกอะไรอย่างเงี้ย
แผนเอเนี่ยเหรอ
ทอง กดส่องดูมันเฉยๆอะทองที่หมายไว้ว่าตัดแสนนี้เลย คารูคาวาว
อันนี้เล่นหน้าใช่ปะ
เฮ้ย ตัวไหนลง
มาเล่นหน้าได้ปะ
เซดอฟหน้าได้นะ ลดไปนิดเดียวอ่ะยิงดี
แล้วไอ้เฮียนี้เล่นปีกเหรอ
เซดอฟ ไอ้นี่เปลี่ยนออกได้ลุงเอาแบ็คแฮมมาแทน แบ็คแฮมมันอยู่ในตัวสำรอง แผนอะไรวะเนี่ย
เออมึงดูก่อน
แบ็คแฮมอยู่ตัวสำรองลุง เนี่ยโตนาลี่เนี่ยกองกลางรวยทางลัดเนี่ยลุงเคยเห็นหรือเปล่า
เชียแบ็คแฮมอย่างก๊อตอะไอสัตว์
เป็นได้
เขาเรียกว่าแผนกระเจียวในตำนานเว้ยแผนเนี้ย
แผนเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เออมึงดูก่อน เชียแพ้เยอะจัดไอสัตว์
ผมไม่เอาจริงผมไม่เคยเอาจริงพวกมันหรอก
แพ้เยอะจัดไอ้เหี้ย เอามึงอยู่มึงอยู่แรงน้อยกว่ากูอีกเหรอ
ผมไม่อยากเอาจริงไงผมทำทีมน้องเวส เออผมกับไอเวสมันทำทีม
เด็กแมนยูอะ
ผมก็รู้อยู่
และนั่นกิ๊กว่ะ
โอ้มันไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อให้ด้วยนะพวกเด็กแมนยูมันจะใช้สีแดงอะพวกเชียร์เนี่ย ลุงเข้าไปด่ามันเลยครับไอ้พวกเนี้ย มันจะไม่ยอมเปลี่ยนสีเลยพวกนี้พวกนี้ยังไงมันก็คือต่อให้เราใช้สีแดงมันก็จะใช้กับเราอะมันรักแมนยูจัดไอ้พวกเนี้ย
โอ้มันยังบวกหนึ่งอยู่เลยบอล
พวกไอคอนเอามันไอคอนทั้งทีมนะลุง ไอ้เชี่ยกูใส่โค้ดมาเมื่อวานเนี่ย ใส่อยู่ในบ้างทีมเนี้ย ลุงลองแตะ first touch ดูนะ มันจะมีขึ้นอ่ะ ไอ ดี ผมปรับไว้อะ
โหตัววิ่งอย่างไวอะไอ้เหี้ย
แตะที่หายแตะที่หายลุง โอยคาร์ลอสอะ
อ๋อเนี่ยมันขึ้นละโอเคโอเคโอเค
มันจะมีเห็นไหม skill ปะทะ skill อะไรมันขึ้นมาแป๊บเดียว
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยบอลหลุดหลังหลุด
นะ
ไม่ถนัดเลยอะมันมีไอ้เหี้ยนี้ขึ้นอะไม่มันรู้อยู่รู้อยู่แล้วป่ะว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นอะเราเล่นเองอะเรารู้อยู่แล้วว่ามันอะไรคือ first ไอ้นี่หรือไม่ใช่อะ ถูกต้องไหมบอล
อืมมันไม่รู้หรอกมันโหด
มีทุกตัวปะไอ้ first ที่อะไรน่ะ
แต่ไปเดี๋ยวพอทันลุงไม่แตะว่าคาร์ลอสแม่งวิ่งเร็วที่สุดในโลกแล้ว
ไม่มึงใส่ทุกตัวเปล่า
ทุกตัวรถตัวผมมันทุกตัวมีรถด่วนทุกคันอะ รถบรรทุกอะ ลุงส่งเรียนแล้วก็ยิงอะ มีตัวเร็วลง
เชี่ยตัวโคตรไวเลยอะ
ร้อยสามห้าบวกทุกตัวไอ้พวกกองหลังผมอะ ร้อยสามห้าบวกทุกตัวมันเข้าเติมไวจัดอะ
ไอ้เหี้ยลำ อ๋อไอ้เหี้ยมึงนั่งไอ้กดโอไอ้สัตว์กูเปลี่ยนไม่ได้ด้วยดิไอ้เหี้ยกดสี่เหลี่ยมยิงเปลี่ยนในเกมได้เหรอ
เปลี่ยนได้ลงเปลี่ยนดิ เปลี่ยนเปลี่ยนได้กดสตาร์ทอะ ว่าอยู่ลุงเล่นทำไมกดอะไรดูแปลกๆวะ
เนี่ย first touch เนี่ยกูแตะโชว์แล้วเนี่ย
เห็นไหมมันโคตรไวเห็นไหมลุงดูมันวิ่งดิแล้วขามันจะซอยไวลุง
ก็กูทำเป็นก็กูบอกอยู่ว่ากูทำเป็น ได้
ทำเป็นแล้วลุงไม่เห็นทำอ่ะ
ก็กูทำตลอดกูไม่ค่อยได้ทำไงมันไม่จำเป็นต้องใช้อะไรขนาดนั้นสไตล์การเล่นคนมันไม่เหมือนกันไอ้เหี้ย
เย้ตีตีกีตาก้ามาเนี่ย
เออ
บอกเราไปตีกีตาก้าเนี่ย
เอ้ยไอฟิลิปลามได้เอาไว้ไอฟิลิปลามอ่ะ
หาสามวันแล้วมั้งปีดิบลัส
เดี๋ยวอีพีดิบรามหนีหนีไปนี่แล้ว เรายิงนะโคตรมัน
ไม่กูยิงไม่กูกูยิงไม่ถนัดแป๊บนึงกูกำลัง
เซดอกตัวนั้นที่ พลังยิงร้อยร้อยสามห้าร้อยสี่สิบหมดเลย
กูกำลังไอ้นี่อยู่แป๊บนึงไอ้เหี้ยกูยิงไม่ถนัด มันต้องกดโอไงประเด็นอะไอ้เหี้ย
ทำให้แม่งออกข้างไปดิลง
ไหนปรับตรงไหนอะ ตั้งค่าเกม ควบคุมอยู่ไหนวะ
คุม
แล้วกูจะกดยังไงอะ
ด้านบนอะตั้งค่าปุ่ม
เอานะ
แท็บอะแท็บพื้นฐานอะไรนั่นอะ
เออ โอเค
แต่ลงแค่นี้เหรอ
ใช่
โอ้ย มันเป็นอย่างนั้นเลยลุงพวกตัวโหดๆอะ
อืม
ยิงโค้งชิบหายเลยไอ้เชี่ย
ชอบอ่ะแบ็คแคปตัวเนี้ยบอล อยากได้ว่ะ
เก่งลงเก่งยิงโค้งร้อยสี่สิบอะ
ใครมีบ้างวะ
พลังยิงพลังยิงโค้งร้อยสี่สิบโอ้น้อยว่ะ มันไม่ค่อยปล่อยกัน
เท่าไหร่อ่ะมันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่แพงหรอกลุงสามสามพันมันไม่แพง
สามพัน
ใช่
เอาสามพันบาท
ใช่สามพันบาทลุง
ไม่แล้วเงินอ่ะไม่กูปัญหาไอ้สามพันบาทกูแม่งกระจอกมากอะถ้ามันมีแบบให้กูซื้อเอาเงินซื้อกูซื้อแม่งทุกตัวแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ เงิน
ถ้ามันไม่ใช้เงินเหี้ยเนี่ย
ไอ้ที่ลุงเขาเขาเรียกอะไรเงินข้างในมันประมาณล้านเจ็ดนะลุง
โอ้โหโคตรแพง
ล้านเจ็ดลุงล้านเจ็ด
ถ้าลุงไม่เอาไปซื้อไอ้เมสซี่ก็ได้แล้วลุง
เออใช่ใช่ถูก
ใช่เหรอ ไม่ก็รอขายเมสซี่นี่ไง เราขายเมสซี่
กูลุงไม่ต้องปั่นเลยอย่างเงี้ยตัวเราได้เหยียบป้อมป้อมป้อมอ่ะผมไม่เคยส่งได้มาแบบสวยๆแบบลุงเลยหน้าโปรอ่ะ เนี่ยคาวาฮาวอ่ะ skill skill ขึ้นมา โอ้โหดูดิ ปัดไม่อยู่อ่ะโรเบโตคาร์ลอสอ่ะ โคตรโหดนะลุงไอ้นี่จะกดออกแล้วมันกลัวแม่งจะกดออกเลยมันจะเลิกเล่นเลยมันจะกดออกจากเกมไอ้เนี่ยมันกลัว มันเจออย่างเงี้ยมันกลัวแล้วลุง เจอยิงอย่างนี้ใส่มันอ่ะกดออกเกมชัวร์
ใช่ไหม
กดออกเกมชัวร์นานออกแล้วเห็นไหมน่ะ ออกแล้วลุงลุงออกลุงก็ได้แล้วไม่กดออกคนใหม่ดีกว่าลุงมันกดออกแล้ว ออกได้เลย ออกได้เลยลุงลุงออกลุงก็ได้แรงแล้วลุง นะลุงลองกดไปจนเจอกว่าจะเจอคนโหดอ่ะ เจ้าดีๆไม่ต่ำกว่าห้าศูนย์นะเนี่ยถ้ายิงต่อ
แม่งมันดีว่ะเล่นตัวแบบนี้แล้วแม่งมันดีว่ะ
ได้ได้ วะ
ไอ้เหี้ย
บอกแล้วไปเอามันมาบ้างตัวโรไปซื้อมันมาไอ้แมสซี่อ่ะเอ็ม
ผมบอกลุงแล้วตอนแรกอ่ะ
โคตร ไอ้ตอนตอนกูเล่นรัดอ่ะคนดูบอก
มึงบอกกูตอนไหนศาสตร์เวส
ผมบอกว่ามันกากลุง
ไม่ผมผม ผมผมไม่อยู่ผมไม่ได้อยู่ไงตอนนั้นผมเล่นรัดอยู่คนดูบอกบอลลุงจะซื้อเมสซี่ลุงจะซื้อเมสซี่อย่างเงี้ยกูว่าเมสซี่เหี้ยอะไรวะ ผมเข้ามาดูไลฟ์สดลุงโอ้โหไอ้เหี้ยไส้แล้วเมสซี่สตีนเนี่ยมันขายมาสองอาทิตย์แล้วแม่งยังไม่ออกเลย
ใช่เหรอ
ลุงไปซื้อให้มันเนี่ยถามไอ้เมสดิมันขายมานานแล้ว
โอ้ยเหี้ย งั้นกูก็ต้องไปขายแบบว่ากดเงินเอ็มเสียเป็นหมื่นเพื่อจะเอาเงินมาเนี่ยนะไอ้เหี้ย
บายบายลุงบายบายบายหมดอ่าไม่ถึงหมื่นเพราะตัวมันขายออกมันน่าจะประมาณ สามพันสี่พันน้องลุง
อ๋อ
จ้างดึงแบบดึงไปเลยเออ
มีใครรับซื้อไหมไอ้สัตว์มีปะไอเด็ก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 ไอฟินเลนลามอ่ะมึงไอไอมึงซื้อปะ
นี่ดิ ลงจบตอนนี้ลงไปไอ้นี่เข้าไปดูตรงตลาดเดี๋ยวผมไปให้ไหม
สองพัน
นี่ไง โอ๊ตป่าโมกมาแล้ววาเบเล่ ไอ้ดิโก้
ไอ้เหี้ยนี่ผมเคยเจอในแรงค์แล้วไอ้ไอ้ไอ้
ลุงจะรำคาญมันเองอ่ะ
เก่งปะ
คนเนี้ย ไม่ไม่ค่อยครับ
นี่
ชนะปะ
เล่นมันเก่งขนาดนี้เหรอน้องฮะ
ไม่เก่ง
เฮ้ย ตรงแบบ
ยากยาก
ยากเลยลุงเห็นว่ามันถึงตัวโคตรไวอ่ะนักเตะผมมันวิ่งร้อยสามหกนะเว้ยคูรูลูอ่ะไอคารูอ่ะ ชื่อมันชื่อคารูอ่ะ อ่ะลองลองสังเกตตัวมันจะเสียบอลยากตัวมันจะแข็งมันจะอะไรอ่ะ ตัวมันจะดื้อกว่า
ไอตัวไหนมันยิงได้ยิงไม่ได้วะอ่ะ
โซนารี่มันยิงได้นะลุงแต่มันแบบ ข้างไม่ถนัดมันมันเยี่ยวอ่ะ
เดี๋ยวกูต้องส่งแบ็คแฮมไปอยู่ฝั่งนู้นปะ
ถ้าอยู่ฝั่งนู้นก็ปั่น ถ้าไม่ถนัดมันก็ยิงได้มั้งแบ็คแฮมอ่ะ ยิงโค้งโคตรเยอะเลย
เด
ร้อยสี่สิบ
แล้วมึงเล่นตัวแบบนี้ยังไงมึงแพ้กูไว้อะ
พลังยิงโค้งมัน ก็ผมแพ้สไตล์การสไตล์การเล่นแบบลุงมันทำให้ผมรำคาญ ผมเข้าบอลไวผมฆ่าผมสไลด์เดี๋ยวผม สกายอย่างเงี้ย
เนี่ยมึงดูเด
มันเป็นลุงไงมันเลยแบบเออไม่มีอะไรถ้าเป็นคนในแรงอะผมด่าหัวหมด <laughs> พวกเล่นอย่างเงี้ยใส่ผมอะ มันเป็นสไตล์แหละมันมันดึงเชิงไว้ลุงเหมือนแข่งอะนักแข่งมันเล่นอย่างนี้เลย นักแข่งฟีฟ่า
ตัวแม่งโคตรแบบ
ปั่นหัว
ดูดิกูดูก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 อมหลังดิดูดิไอ้เหี้ยแบบ แม่ง จังหวะแม่ง
อามนุษย์จัดเลยนะลุง
เออจังหวะแม่งดีจัดอะ ผมเฉยๆนะผมคนเล่นแบบผมผมก็ไม่หัวร้อนนะ
ไอ้นี่เซฟไอ้หัวล้าน
ผมเจอแบบ
มันมีลงมันมีมีแต่ว่าไม่ไม่
แม่งกูเจอจนชินแล้วไง
คำว่าหัวร้อนลุงเข้าใจไหมมันจะทำให้แบบอีกฝ่ายหนึ่งมันเสียสมาธิแบบนี่อย่างเงี้ย มันไส้อ่ะอยากยิงมันอ่ะ
เนี่ยมึงดูเดบอล
กระโดดข้ามขาเห็นไหมโคตรเก่ง เฮ้ยลุงโอ้ลุงทำอะไรวะลุงคนยิงใส่มันแรงๆเลยไม่ต้องรอเข้ากรอบก็ได้ตัวผมยิงได้ลุงเชื่อใจมันดิถ้าหลุดมาอย่างนั้นน่ะ โอ้โห นี่อย่างเงี้ยได้อยู่ตัวนี้ แต่ก็ยิงได้
เชี่ยแม่งมันเดี๋ยวว่ะไอ้เหี้ย ชอบอะ
ยิงแม่งแรงๆอ่ะกดแรงๆอ่ะ ไอ้แบ็คแฮมน่าจะคมสุดว่ะถ้าเรื่องยิงไกลๆอ่ะมันยิงแรงมากเลย
ไอ้เหี้ยดูเลย
เปิดก็ดี
ใช่ไอ้แบ็คแฮมอ่ะมัน skill ยิงมันครบไงทั้งยิงไกลทั้ง บริคอร์สเปิดบอลโหครบ
เหี้ยดูกาก้าดิสัตว์
ไวลุงมันเปิดวาร์ปมันเปิดวาร์ปลุงตัวเนี้ย
ดูดิ วิ่งด้านหลังแบบว่ามันจัดอะ
เนาะ ลุงจัดวันนี้เนี่ยมันเชิงเยอะผมไม่ชอบมัน ไม่เอาปั่นได้ ลุงยิงมันดิวะยิงไกลอะลุงลุงจะเลี้ยงไปทำไมอะตัวมันยิงได้ เหมือนในชีวิตจริงอะลุงแบบเอะอะยิงเอะอะยิงอะ
ไอ้นี่บอกว่าที่มันยิงทำให้โปรตุเกสเข้าไปไอ้นี่ใช่ป่าวะชนะยูโรป้าป่าวะไม่ใช่เนาะเรียวอะใช่ป่าวะ ใช่เรียวป่าวะดำดำเหมือนกันอะ สีผิวอะคำคำอะ
ไม่รู้อ่ะเฮียเลยเอา
มันใช่เรียวปะ
ไม่ใช่วะเลเอาอยู่โปรตุเกสนะ
อยู่โปรตุเกสดิเฮ้ยเรียวอยู่โปรตุเกสเพื่อนไอโดไงอยู่โปรตุเกสดิ
ไม่รู้ช็อตนั้นอ่ะผมไม่ได้ดูบอลโลกอ่ะ บอลโลกผมไม่ได้ติดตามมาขนาดนั้นอ่ะ ยิ่งเป็นโปรตุโปรตุเกสนี่ยิ่งแล้วเลยรอดูแต่โรนัลโดเท่านั้นอ่ะ
เชิงหนานะมึงไอ้สัตว์
เออส่งเยอะจัดเลยเฮียนี่ เจอคารูผมดิเอาให้ดิลุงรอไอ้คาร์ลอสแตะ first touch ดิลุงเหมือนเปิดวาร์ปเร็วกว่ากาก้าไอ้คาร์ลอสอ่ะ ลุงส่งไปให้มันแล้วลุง first touch แล้วลุงวิ่งทะลุทะลวงอ่ะ นั่นนะวะ ไอเซดอฟเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยนะเว้ยถ้า
โหเฮียโคตรไวอ่ะ เฮีย
ไวมากอะลุงวิ่งทะลุทะลวงมาก
ไวจัด
ไม่เหมือนรถถังกันนะพี่พี่บอล
ใช่ลุง
ดูดิ
วิ่งแบบทะลุจัดอ่ะ
ดูวิ่งเลยกูดิ
ใครเอามันลงอ่ะ โอ้โหตัวละลี่
แม่งหน้ามายืนแบ็คแฮมอะ
ตัวละลี่ข้างนี้แม่ง ยืนเยี่ยวจัดตัวละลี่มันรับดีลงมันเข้าสกัดบอลเกือบร้อยสี่สิบนะ แต่แบ็คแฮม แต่ตัวละลี่นี่ได้ยิงบ่อยจังวะตำแหน่งมันอยู่แผนลงเนี่ย ต้องแรงๆอะลง
มันต้องมีตัวที่ชอบเว้ยอะถ้าเป็นโทนี่โค้ชเนี่ยมันจะตั้งใจปั่น
แรงนิดนึงอะ เย็ดใช่อะลง
จริง อ่าไม่เชื่อเรื่องจริงกูบอกให้
อาจจะจริงก็ได้เพราะผมก็ชอบเรียวผมก็ยิงมันดีนะ นี่อ่ะ น่ายิงหักข้อไปทางมันอะ เสาแรกอะ โป้ง นี่ไง อาเลนเซดอฟ โอ้โห เดี๋ยวลุงมันยิงพวกอย่างนี้ลุงยิงแต่อย่างเงี้ยมันก็เข้าทุกลูกอยู่แล้วล่ะถ้าลุงหามุมได้อย่างเงี้ย เหมือนพวกอมนุษย์อะพวกปีศาจอะ
แม่งสไตล์การเล่นกูมันหาตัวยิงไกลได้อยู่แล้วถ้าได้แบบตัวแบบเนี้ยแม่งหลุดโลกจริงว่ะ
ใช่ลุงมันต้องแบบมีจังหวะหน่อยมันก็ไม่ใช่ทุกลูกหรอกแต่หมายถึงว่าถ้าจังหวะแบบดีๆแบบนั้นอะ moment แบบนั้นอะมันควรเก็บไว้ไงลูกยิงอย่างเงี้ย มันก็ห้าสิบห้าสิบเข้าไม่เข้าแค่นั้นเอง อ่า เซดอฟ อืม ยิงมันเสาแรกอะลุง ใช้อะไรวะเนี่ยเดโก้ นี่แน่เลย โลเปสชัวร์เลย ได้อยู่เนี่ยลุงกับมันเชิงไอ้นี่เชิงนะไอ้นี่อดีตแรงดำมะเนี่ย อดีตแรงแบบแรงสูงสุดอ่ะมันมีเห็นไหมชื่อมันมีตัวนั้นขึ้น
แรงดำคือแรงอะไรวะ
แรงสูงสุดชุบแรงซูเปอร์ติด top เซิร์ฟอะลุง
ใช่เหรอไอเนี่ยนะ
ไม่เคยเคยไม่รู้ season ไหนแล้วน่าจะ Challenger แค่ Challenger มั้งไม่น่าติด top หรอกทีมอย่างเงี้ย มันก็ไม่น่ารำคาญนะลุงไอ้ที่มันขึ้น
ไม่ไอ้เฮียเนี่ยเอามึงไม่ไม่วิ่งเอาบอลนะเมื่อกี้เนี้ย
<laughs> ก็ลุงกดบังคับมันไปอ่ะมันก็ไปอยู่ลุง
ไอ้เฮียงงจัด ไม่กูไม่ได้กดบังคับมันเมื่อกี้เนี้ยกูพยายามเลื่อนหามันอยู่
แล้วมันวิ่งไปทำไมวะล่ะ
ไม่รู้แม่งไงไอ้เฮีย
วิ่งผ่านบอลไปเลยมันบ้าเปล่า
ดูดิมันเอากองหลังมึงไม่ลงเลยนะเว้ย
ไปลงลงมันหนามันไวเห็นไหมมันเข้าบอลปุ๊บมันลงมาเติมที่เดิมแล้วมันไว ปากกาปั่นนี่ลงอย่างเงี้ย เออเนี่ย อือหือ โอ้สบายว่าเล่นอย่างโอนี้ไป Challenger สบายอ่ะ เดี๋ยวพวกเนี้ย แต่ลุงง่ายขึ้นเยอะลุงว่าง่ายขึ้นเยอะไหมอ่ะ
โอ้โหเหลืออะไรอ่ะ
จริง
ไอ้เฮีย
แล้วลุงยังไม่เคยตั้งแท็กติกข้างในเลยใช่ป่ะลุงเคยตั้งแท็กติกที่มันอยู่ลึกๆกว่านั้นไหม
ไม่ไม่เคย ไม่เคยไม่เคย
อ่ะเดี๋ยวจบตอนนี้ผมจะบอกเผื่อลุงไปใช้กับทีมลุง
เคยแต่ตั้งไอ้หนึ่งสองสองเฮียอะไรนั่นอะแต่ตั้งมั่วนะ ไม่ได้อ่านไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรบ้าง
อ๋อพวกนั้นก็สำคัญอยู่ ไอ้ที่มันเป็นรูปขึ้นกับลงป่ะ
ใช่
อันนั้นน่ะสำคัญ
แต่แม่งมันดีว่ะ ไอ้เฮียอย่างมันน่ะ
อืมนะเดี๋ยวลุงกด ถ้าลุงชนะครบสามรอบรอบที่สี่ที่ลุงกดอ่ะมันจะมันจะอัลกอริทึมมันจะให้ลุงเจอคนโหด
ใช่เหรอ
เนี่ยอันนี้รอบที่สองใช่ไหมถ้าชนะต่อเนื่อง รอบที่สี่ที่ลุงกดไปมันจะเจอ เจอพวกคนเก่ง อันนี้ลุงเจอโง่อยู่สองตัวเนี่ย
ต้องเงินเหลือน้อยจังอ่ะ ไหนขอรออีกรอบเลยขออีกรอบเลย ขอ
ได้เลยลุงกดเข้าไปกดดิให้มันขึ้นในนั้นเลยเนี่ยให้มันขึ้นนั้นเลยลุง
เชี่ยในซูด สัตว์
วินิซิอุสจูเนียร์
ถ้ามันขึ้นอะไรวะ
ไว มีดีแค่ความไวลุงไอวินิซิอุสเนี่ยไอ้เหี้ย
พวกลามปลดเสร็จแล้วลุง
ใช่เหรอ
เออเรากดเสร็จแล้วปล่อยมาเลยน้อง
ปล่อยมาเลย
ปล่อยมาเลยโง่
ถ้ากูได้ลามมาความโหดกูจะเพิ่มขึ้นอ่ะ
บาเยิร์น ก็ก็มันก็พอได้แหละสองเท้าเฮ้ยได้อยู่ไอเนี่ย ฟูอยู่ไอเนี่ยบวกแปดเนี่ย
กูเลเวอร์
ตอน ฟูเลเวอร์กูเส้นด้วยวิ่งโคตรเร็วอ่ะทีมมันวิ่งเร็วทุกตัวฟูเลเวอร์แบบฟูเต็มด้วยนะแล้วมันบวกแบบ บวกความเร็ววิ่งกับเร็วอ่ะ มันบวกมันบวกวิ่งกับบวกบวกเร็วอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรโอนอะไรให้กูโอนก่อนเฮียอะไรสัตว์คนอย่างกูเนี่ยนะกูโอนก่อนมึงอะต้องซื้อก่อน
บอกว่าโอนก่อนดิพี่
ซื้อดิแล้วมึงก็ส่งบัญชีมาเดี๋ยวกูจะส่งให้เบส
ไอ้เฮีย เออ
ซื้อเอามาเอามา
เดี๋ยวไอ้เว็บมันโอนให้มึงก่อน
เออส่งมามาเร็วๆน้องเร็วเอออย่าลีลาดิ กูรู้นะบ้านมึงอยู่ไหนอ่ะ เอามา
ใช่เหรอรู้ยันบ้านเลยเหรอไอ้เหี้ยบอล
ผมดูเฟซบุ๊กมันเนี่ย ลุงใช้มันยิงไกลสักรอบเลยว่ะพวกอย่างเงี้ย พวกแบบกาก้าปั่นไกลๆอ่ะบุ้มบุ้มอ่ะ อย่างนั้นน่ะ ไอ้นี่อยากเชิงเหมือนกันนะไอ้นี่ทรงทรงแบบ มันจะมีเชิงกันเนี่ย บริเอา
โอ้โหเฮียเลี้ยงแหวกไปเลยอะ
ใช่แม่งโหดจริง
โอ้ จ่ายทำไมวะลุง
<laughs>
อะไร
ลุงไม่จ่ายให้โง่แล้วทำไมลุงไม่ยิงอ่ะ เนี่ยเอสเซียงเนี่ยยิงได้ โอ้โห นิ่ม งั้นตัวจริงๆผมเอาแต่ตัวฆ่าตัวยิงมา โอเคน้องมันขายแล้วลุง
โอเค
มันหยอกเขาเล่นเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูไอ้นี่
ฮะ ชื่อธนาคารมึงชื่อประสิทธิโชคเลยนะสิทธิโชคเนี่ย
เออจริงไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยชื่อธนาคารไอ้สิทธิโชคเนี่ยเอาอยู่ให้โวยสิทธิโชคดิ ไอ้เวนชื่อชื่อสิทธิโชค ฮาเลย
เออไอบอลแล้วยอดนั้นน่ะสามพันสองอ่ะ
เดี๋ยวผมไปโอนให้เขาเดี๋ยวผมไปโอนให้เขา
อ๋อเออกูเกือบลืมแล้วกูหลับไปละ
ได้บัญชีมาแล้วผมได้บัญชีมาแล้ว
จะดูโอนด้วยนะไอ้สัตว์เดี๋ยวหาว่าบิด
มัน ผมไม่ผมไม่ลืมหรอกลุงผมไม่ลืมหรอก
อัน รามนี่เท่าไหร่อะ
เดี๋ยวผมให้ติ๊บเดี๋ยวผมให้ติ๊บมันไม่ต้องห่วง
พันห้า
พันห้าพันห้า
ผมโอนให้มันสามพันแปดสี่พันนะเดี๋ยวผมโอนให้ติ๊บให้มันเองคนดูลุงอะไม่ยากหรอก
โอ้ย
ไม่เกินใจหรอก บัญชีผมยังไม่ตื่น รอกัน บอกไม่ต้องรีบช้าๆได้พาเรียบงามเข้าใจไหม
เขาหลับไปแล้วไม่ต้องห่วงเขาหลับไปแล้ว
เวลาไปละดีละบิดแม่ง
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันต้องมาอยู่ขวาว่ะแบ็คแฮมเนี่ยไอ้สัตว์
มันสายโง่แล้วลุง <laughs> สายมันไม่ได้นะเบคอะ มันต้องมึงต้องยิงฝืนยิงขวาไปเลยกดยิงขวาใส่ไปเลยอะ
เหี้ยคาร์ลอสแม่งสัตว์
โอ้โหเบียดแบบว่า
เก่งลงเก่งเก่งมันเตี้ยมันแข็งนะเว้ย
จากหลังแซงมาเลยอะ
มันวิ่งร้อยสี่สิบนะพี่ อุ้ยกาก้ามันบางเลย มันโดนคาวาคาวอ่ะ หืมเกือบได้เฮียเซดอฟเมื่อกี้ถูกที่ถูกเวลาจัด
ถ้ากูได้ทีมแบบนี้กูไม่แพ้ไอช็อปนะกูบอกเลย
แพ้ยังไงลุงจะเอาคำว่าแพ้มาจากไหนอย่างเงี้ย
ตัวมึงโหดนะไอ้เชี่ยช็อปบอกว่าตัวมึงกากอะไอบอล
มันไล่ เขาด่าตัวผมไง มันจะไม่โหดยังไงตัวเขาตัวฟรีอ่ะตัวผมตัวนอกอ่ะ
โค้ดพี่บอลครบด้วยไงลุงเวลเต็มทุก
เหรอ
เออ
ทุก
ลุงลองเนี่ยตอนนี้ลุงลองเข้าไปโค้ดเดี๋ยวโค้ดผมมีประมาณสี่สี่ห้าร้อยตัว
ทุกตัว
มีครบทุกสายอ่ะ เบอร์ทัศน์นี่ก็ประมาณสามสิบตัวละ เงินเงินสุ่มโค้ดมีสามแสนสี่แสนเหรียญ สุ่มได้แบบอีกเป็นพันพันตัว เดี๋ยวเดี๋ยวหุ้ยนั่นน่ะ
อืมไอ้เหี้ยมันวิ่งไปอีกทางหนึ่งไอ้สัตว์
โอ้โหเสียดายมากเลยอ่ะจังหวะอย่างนั้นน่ะ จังหวะโคตรดีนะกาก้ามัน
โอ้ยเหี้ยมันแหย่ขาได้อีกเหรอไอ้สัตว์ใครวะน่ะ
เปิดช่องไปแล้ว โทโมริโทโมริลงเบต้าเบต้าตัวนี้เป็นเบต้า
โมลิ
ไอ้เหี้ยแหย่ขาได้เฉยไอ้สัตว์
กองหลังเบต้า วิ่งร้อยสามห้านะลุงตัวเนี้ยวิ่งเท่ากองหน้าลุงเลยนะ
เหี้ย
กองหลังวิ่งร้อยสามห้า ตัวอ้วนด้วยตัวแข็ง
เฮ้ยเหี้ยหลุด อย่าดักบอลผิดทาง
โดนไหมเนี่ย
โดนนะไม่โดนนะ
ไปสไลด์เขาด้วยนะ
ลำหน้า คาร์ลอสดีจริง
ลงจะเดิน
แต่ผมควรเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นก่อนอะที่ไม่ใช่แบบกองหลังอะ
คาร์ลอสเล่นหน้าเป้าได้ลง stat ร้อยสามเอ็ดนะ
<laughs>
จริงๆ stat มันไม่มันลดไปสองเนี่ยหน้าเป้าอ่ะคาร์ลอสมันโหดอ่ะ
แบ็กทูแบ็กเลยอะ
ชีวิตจริงมันเล่นได้นะเว้ย
แต่เมื่อก่อนเรายังไอ้นี่ไงไอ้วินนิ่งอะเอามันยิง
เนี่ย โอ้โหเชี่ยไอเซดอฟ
ทูเก้าสปีดเก้าอะ
อยู่เงี้ยทั้งวันนะกับแม่งอ่ะ
อืม
โอ้โหติดหัวอีก ไปลงไอ้พวกนี้ไปพวกนี้ไปอันนี้ยังไม่ติดฟูลมิลานนะถ้าอีกถ้ามีเตโออีกตัวหนึ่งนี่ติดฟูลมิลานโหดกว่านี้อีก
ไอโอนี่นอกแผงแล้วบอล
ไม่แพงเลย ไอเวนนี่มันจะขายหมื่นหนึ่งอะขายแพงไปเนาะ
เฮียได้ทีมอย่างงี้แม่งแม่งแทบไม่ได้บอลจากตีนกูอ่ะกูบอกเลยสัตว์ดูแม่งส่งดิเฮียดูดิ
ตึบ
ดูดิ ดูดิ
มันส่งมันส่งแรงลงส่งแรงส่งแรงส่งแม่นค่าส่งมันเยอะ บางทียิงไกลๆอ่ะลุงไม่ต้องปั่นอ่ะ ระยะขนาดนี้มันไม่ต้องปั่นลุงกดวิ่งแล้วกดยิงแบบอ้มไปเลยอ่ะ ลูกปาฏิหาริย์นะลุงที่เขาเรียกกันอ่ะ ยิงอย่างนั้นไปเลยลุงแรงๆอ่ะ
กูเอากองหลังไอ้เฮียพวกเฮียนี้มาเล่นหน้าได้สบายเลยไอ้สัตว์
สามหลอด มันไวเลยลุงไอ้พวกเฮียเนี่ยไอ้คารูลูนี่ยิ่งไวเลย
ไอคนขายรามมันอยากเจอลุงอะลุง
โหลุง
อยากเจออะไรวะ
อืม
มาเจอกับผมสักเกมไหมลุง
เอากูใช้ดีบอลเนี่ยมาดิ
มันทำทีมอะไรวะเออเอาดิลุงไปเจอมาดิมันทำทีมอะไรอ่ะ
ไม่ถ้าแพ้อะมึงเสียรามให้กูฟรีป่ะแต่ถ้ากูแพ้อะกูเพิ่มให้มึงอีกพันห้าเอาเปล่า
ไอเวฟโอนตังไปละ ไอเวฟโอนตังไปละ
เดี๋ยวให้มันโอนคืนไง
เอาเปล่ามึงเอาเปล่า
เฮ้ยกูว่ามึงสู้ลุงได้นะน้องจริงๆ เอาง่ายมึงฟังกูง่ายๆมึงฟัง
อวยไปบอลอวยไป
ถ้าเกิดมึงแพ้ ถ้าเกิดมึงแพ้นะมึงให้รามลงฟรี อ่าแบบ อารามแต่ถ้าเกิดมึงจะ
เออ ถ้ามึงชนะมึงได้เพิ่มอีกห้าอีกพันห้า
มึงชนะมึงได้เพิ่มอีกพันห้ามึงได้เป็นสามพันเลยนะไอ้น้อง มึงคิดถึงจำนวนมึงเงินที่มึงกำลังจะได้ดิพวกแบงค์พันน่ะ
เอาเปล่า
การลงทุนมี ความเสี่ยงน้องแต่ว่ามึงชนะเขานะลุงอะลุงเขาไม่ได้เก่งอะไรเขาโง่นะ
Double or nothing ไม่คือวันเนี้ยลุงเล่นมาเยอะแล้วเริ่มล้า
เหี้ยมันมั่นใจจัด
เอาดิพี่มาเยสเอาได้
แล้ว
มันมั่นใจจัด
ได้ได้ได้
เฮ้ยพี่ผมว่ามัน
เลยลุง
เอ้ย
ได้
เก่งจริง
เอาว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ลุงทรงมันเก่งจริงนะเว้ยทีมมันทำมาโคตรดีเลยนะมันเติมเป็นแสนนะไอเด็กเชียเนี่ย
เออได้ได้กูชอบกูชอบเจอคนเก่งเราจะได้เก่ง
ไม่ต่ำกว่าสองแสนนั่นมันเติมไปนะประวัติมันอะไอ้ผมเห็นตัวมันเยอะจัดเลย ขายตัวบ่อยจัดเลยเนี่ย
วันนี้ลุงเล่นเหนื่อยแล้วไอ้หนุ่มเองมาเลยเนาะวันนี้เหนื่อยแล้วเออวันนี้เล่นเยอะแล้ว
เออจริงจริงจริงเพลียจัด
ลุงเขาแก่แล้วน้อง เฮ้ยแต่มันอาจจะแบบพวกปีศาจก็ได้ลุง
มันมันมันก็คนกูก็คนไอ้เหี้ยทำไมจะชนกันไม่ได้วะไอ้สัตว์
ไม่ลุงลุงเอางี้ก่อนมันจบเกมอะลุงลองเลิกยิงปัดได้ไหมกาก้าระยะระยะตรงหัวกะโหลกอะนอกหัวกะโหลกอะ
ถูก
ลุงลองกดแบบ กดไอ้นี่ใส่ไปเลยกดยิงใส่ประมาณสามหลอดแล้วเลือกมุมอะ เลือกมุมแบบหาข้ออะ
กูเริ่มอ่อนล้าเริ่มบือแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้ของจริงจัด ไอเสียที่โชคมันชื่อมันชื่อสิทธิโชคลุง ไอสิทธิโชคอะแม่งมาจัดไว้สิทธิโชคมึงมาจัดเลยเหรอน้อง ไอสัตว์เอ้ย
มันมั่นใจจัดนะทรงมันอะ
อืม
เอาก็ไอสิทธิโชคอะสิทธิโชคมันไม่มายังไงอะมึงดูชื่อมันก็กินขาดแล้วอะ
<laughs>
นักแข่งเก่าว่าบอลสืบประวัติดิบอลสืบประวัติดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
โอตากาลาติกอสน่าทำที่หมายมีโรเบโตคาร์ลอส โดอาร์ไนโกคาซินยาส
ก็ระดับหนึ่งอะพี่เยสวัน
หรือฟิโก้ นี่ ลุงมันบอกก็ระดับหนึ่งกับลุง ตบพี่บอลไปห้าศูนย์ฮะมึงเคยตบกูได้หรอไอ้ส้นตีน
เขาบอกว่ามีเขาบอกมีชื่อแกในเป็นเพื่อนในเกมอยู่นะ
ไม่มีหรอก แสดงว่ามันน่าจะเคยแพ้ผมแหละ
อาจจะเคยเล่น อ้าวโอเค
อาจจะเคยแพ้ผมมาแล้วไอเด็กคนเนี้ย มันแพ้ผมดิมันเลยมีชื่อผมอะคนชนะมันไม่มีผมในเพื่อนในเกมผมลบทิ้งหมดอะใครชนะผมอะ ไอ้นี่แสดงว่าแพ้
<laughs>
ไปลงไป ตัดไปเลยลุงอย่างเงี้ยปุ้ม เอออย่างนี้ก็ได้ กดออกลุงไอ้นี่มันกดออก
ออกแล้ว
เอาละ
ออกแล้วลุง
เอาละใจไม่สู้ละ
ออกแล้วงอมแล้วลุงงอมแล้วเจอยิงบ่อย กดออกทุกเกมอะแม่งกดออกกันทุกตาไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
โอ้โหเขาบอกวันนั้นพี่กดออกนะบาเยิร์นอะที่มีเคนยี่สิบสองทีวายมันว่าอย่างเงี้ย
ไอบอลเขาขายแกจัดอะ เขาขายแกจัดอะบอล
โอ้โห
เออมันไม่มีอยู่จริงหรอก
กูกดออกได้เลยใช่ปะ
กดออกได้เลยครับลุง
มันออกหรือยังอะ
ออกแล้ว
เอาออกแล้วออกแล้วถ้าออกแล้วออกเลยพี่